มาถึงแล้วนะครับสำหรับ New Toyota Yaris Cross ใหม่ล่าสุดของ Toyota นะครับผม และรุ่นที่นำมารีวิววันนี้นะครับ เป็นรุ่น Toyota Yaris Cross Smart นะครับผมรุ่นราคาเริ่มต้น ในราคาที่ 789,000 บาทนะครับ Yaris Cross นะครับเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับ เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีจับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ให้อัตราค่าประหยัดน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ 26.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ในรุ่น Smart นะครับ ฝาท้ายจะไม่ใช่เป็นระบบไฟฟ้านะครับ แต่ว่าถือว่าใช้งานง่ายมากๆนะครับ ผมช่องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะครับกว้างนะครับ และมีแสงสว่างให้ด้วยนะครับ เบาะด้านหลังนะครับ สามารถแยกพับนะครับ 60-40 นะครับ ไปชมห้องโดยสารด้านหน้านะครับว่ามีความพิเศษอะไรนะครับในรุ่น Toyota Yaris Cross Smart นะครับผม เปิดประตูมานะครับคอนโซลที่ข้างประตูก็มีการบุนะครับ นุ่มนะครับผม soft touch นะครับผมแล้วก็การดีไซน์สปอร์ตมากๆนะครับ พวงมาลัยก็ดูสปอร์ตกระชับมือนะครับ แล้วก็มีระบบควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะครับผมเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ ในส่วนของเบาะนะครับหุ้มหนัง PVC มาจากโรงงานนะครับ แล้วก็ในรุ่น Smart นะครับมีเบรกมือไฟฟ้านะครับผม ตั้งแต่ รุ่นตัว Smart ขึ้นไปนะครับ เครื่องเสียงเป็นแบบหน้าจอ touch screen นะครับผมเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะครับแล้วก็บลูทูธระบบปรับอากาศนะครับเป็นแบบ Air Auto นะครับผม กุญแจเป็นแบบ Push Start นะครับ ถือว่าสวยเลยนะครับผมในการใช้งานก็สะดวกสบายครับ ใช้งานง่ายนะครับผม Toyota Yaris Smart นะครับในราคาเริ่มต้นที่ 789,000 บาทนะครับถือว่าให้ออปชั่นมาอัดแน่นเลยนะครับ คุ้มเลยนะครับ สนใจรถอย่าลืมทักหาเซลเอ็กซ์โตโยต้าสุรินทร์นะครับ สวัสดีครับ